สวัสดีค่ะ พวกเราทีมสภานักเรียนและทีมชมรม Gen Z โรงเรียนบ้านไก่คำ
วันนี้พวกเราจะพาชมสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของพวกเรากันค่ะ
ไปดูกันเลย
เดินเข้ามาในโรงเรียนก็จะพบกับสนามฟุตบอลขนาดใหญ่
และยังมีเครื่องออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ
ที่นี่คือสถานที่ทำกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงตอนเช้าของพวกเราค่ะ
ที่โรงเรียนเรายังมีโดมอเนกประสงค์
ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาและศิษย์เก่าโรงเรียนเราค่ะ
น้องๆ รู้สึกยังไงบ้างที่โรงเรียนเรามีโดมอเนกประสงค์
ดีมากครับ ได้ทำกิจกรรมในร่มและเล่นบอลในร่มด้วยครับ
และยังมีห้องน้ำและส้วมสุขสันต์ของเราค่ะ
และยังมีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยด้วยค่ะ
ห้องคอมพิวเตอร์ของเราก็มีนะคะ
แถมยังมีห้องพยาบาลด้วยนะคะ
และที่โรงเรียนเรามีห้องสมุดด้วยนะคะ
และนี่คือห้องรวบรวมผลงานของเราทั้งหมดค่ะ
นั่นคือห้องเกียรติยศ
และนี่คือโรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านไก่คำ